สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อีสานล้านแปดจะพามาเที่ยวเต่าสะเร็นครับ อยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ตัวนี้เป็นจุดเช็คอินของอำเภอปราสาทครับ เต่าสะเร็น เดี๋ยวมีอิหยังข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับว่ามีอิหยังแน่นะครับ นี่เป็นทางเขาเพิ่นครับ เป็นรูปเต่าแบบใหญ่เลยครับพี่น้องใครได้แวะมาทางนี้กะมามาชมมาเบิ่งนะครับเนาะทางเขาก็จะมีศาลพระพรหมครับนะเป็นศาลพระพรหมเดินเข้าไปด้านในครับ พี่น้องเพิ่นก็ตกแต่งดีครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าข้างในมีหยังแน่เนาะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบริเวณรอบๆรอบๆบริเวณของเต่าสะเร็นครับว่ามีมีอิหยังแน่ตรงด้านหน้านี่ก็รู้สึกจะเป็นเป็นสระเป็นสระน้ำครับ พี่น้องเป็นสะพานยาง <laughs> แต่ว่ากบกล้ามายางดอกครับ เดี๋ยวฝั่งนี้จะมีก็เป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นตามตามสถาปัตย์ของเอ่อของของอาณาจักรขอมนะครับเนาะของจังหวัดสุรินทร์ครับก็มีรูปปั้นสวยๆงดงามครับพี่น้องไผได้มาเป็นน่าจะเป็นทับหลังนารายณ์ครับทางข้างบนกันนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าแม่นหรือบ่แม่นนะครับไผที่มีความรู้ก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อพี่น้องนะครับซอยซอยซอยกันนะครับตรงนี้เป็นทางเข้านะครับเรากลับมาหมดเขาตรงนี้ด้านในก็จะมีประตูสำหรับกันนกกันนกครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นข้าวฤาษีข้าวฤาษีครับ ใส่กระสุมใหญ่นะครับนะข้าวฤาษีอันนี้เป็นข้าวฤาษีโอ้ยงามงามพี่น้องทางนี้มันเป็นประตูเขา มันจะเปิดอัตโนมัติครับ เปิดอัตโนมัติเข้าเข้ามาข้างในก็จะมี เป็นของฝากครับนะครับ เป็นหลวงปู่หลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนพญาเต่าเรือนครับ พี่น้องทีนี้ไผมาหอดกะมามากราบไหว้บูชาเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพายางเลาะเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่นะครับข้างในก็จะมีร้านกาแฟกาแฟครับ มีร้านกาแฟ จุดเสริมดวงเพิ่นว่าเสริมดวงจักบาทยี่สิบบาทครับเติมน้ำมันตะเกียงยี่สิบบาทยี่สิบบาทเป็นบริเวณของโถงภายในครับของโถงภายใน มีแนวให้เบิ่งหลากหลายครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็เป็นหม่องมาซื้อสินค้าครับ มันมีไส้ใหญ่นำครับ เป็นไส้ใหญ่มันก็เป็นความเชื่อนะครับเนาะว่าคันมีไส้มีหยังก็จะพวกไส้พวกหลอบนะครับ เก็บเงินกับนะพญาเต่าพญาเต่ายักษ์นะครับ ด้านข้างก็จะมีพวกอ่าคาเฟ่ครับมีคาเฟ่มีร้านอาหาร มีร้านอาหารมีคาเฟ่เฮาเฮานั่งครับ มีห้องน้ำครับสะอาด ครับพี่น้องไปมาเนาะอันนี้เต่ายักษ์เต่ายักษ์ครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งตัวนี้เป็นอ่างปลา มีไหปลานำนะครับ โอ้ปลาเยอะเลยนะครับปลาหลายหลายเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาซากุระครับ กำลังมาให้อาหารกัน เฮ้ยตัวโตปลาตัวโตนะครับ นี่เด็กน้อยหยอดหยอดเหรียญนำครับพี่น้องตัวนี้เรา หยอดเหรียญเอาพวกของเล่นนะครับ มีของเล่น รอรอผู้ปกครองด้วยนะครับเนาะ รอผู้ปกครองอันนี้เป็นปลาอย่างอันนี้ โอ้มีปลาตัวใหญ่เลยตอนนี้ เป็นน้ำวนนะครับพี่น้องอันนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ ฮะเดี๋ยว พาเดินดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปเบิ่งชั้นบนครับพี่น้อง อันนี้ เป็น ชั้นบน กรุณาถอดรองเท้าไว้ซานถอดกระถอดครับ ขึ้นมาชั้นบนเบิ่งมีหยังนะครับ ทางขึ้นก็เป็นไม้น่าจะเป็นไม้สักเด้อนะครับ ไม้ เชือก ด้านบนก็เป็นลานกว้างๆแบบนี้นะครับนะ ลานโล่งๆถ้าเบิ่งด้านล่างเนาะ ด้านล่างก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็ซื้อมาเต็มเลยจักซื้อหยังแหน่บุนี่ ก็มีขาย ของฝากครับของเมืองสุรินทร์ มีหลากหลายครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานเหล้าอุ ของแห้งต่างๆนะไผผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อแวะชม นะครับที่เต่าสะเร็นนะครับในกระดองเต่านี้ มีหลายอย่างให้เราเลือกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมพายางเข้ามาอีกนิดนึง นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น ที่ประดิษฐาน ของ พระพุทธรูป นะครับพระพุทธรูป นี่เป็นกระจกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเนี่ยเบิ่งข้างล่างครับตัวนี้เป็นบริเวณ สระ อ่างบริเวณด้านตรงกลางครับด้านตรงกลาง ของ ตัวเต่าสะเร็นครับ ด้านบนก็เป็นภาพประติมากรรมนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบครับพี่น้องนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ซื้อของฝากได้นำไผไปไผมากะ แวะมาเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อของฝากอยู่นี่แหละนะครับ ของฝากก็มีหลากหลายครับพี่น้องตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากงาช้าง ผลิตภัณฑ์จากงาช้างเพิ่นว่า มีหยังแหน่มีไม้มะขาม ไม้มะขามมันนี่เป็น ประคำเนาะประคำประคำของประคำช้างนะครับเนาะ ไส้ตะกรุดแล้วก็มีช้างมีนาง กวัก นางกวักทำจากไม้ ไม้เท้า ต่อ หนังประกำ หนังประกำช้าง เป็นหนังประกำช้างนะครับเป็นเครื่องรางด้านการปกป้องคุ้มภัยเกี่ยวกับโภคทรัพย์เสริมบารมี ช่วยในด้านปกป้องคุ้มภัยปัดรังควานบูชาติดตัวชีวิตจะมีแต่ความร่มเย็นเพราะจะมีแต่ความร่มเย็น เพราะเป็นจุดที่ใช้คล้องช้างสามารถดึงช้างให้อยู่ ได้ด้วยเชือกประกำของช้าง บูชาติดตัวติดบ้านภารกิจ กิจการร้านค้าจะมีพลังหนุนเหนือคู่แข่งนะครับ อันนี้เป็นหนังประกำนะครับ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจากหนังอิหยังนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกเป็นหนังประกำว่าซั่น ครับเนาะ ดูของฝาก เครื่องจักสานต่างๆนะครับก็มีใบสวยๆ นะครับมีเครื่องจักสานในเฮาเบิ่งเลือกเบิ่งแบบหลายนะครับมีเครื่องจักสานสวยๆนะครับ มีเครื่องจักสาน นี่เครื่องจักสานนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ติดแบรนด์นะครับติดแบรนด์นะครับ ฝาก ด้านนี้ก็จะมีพวก มีนะครับมีต่างๆไหนเป็นมีไปผัดไทยนะครับมี ผัดหมี่เส้นใหญ่รังกานะครับ มีรังกามีไรซ์เบอร์รี่นะครับ มี มีรังกานะครับมีรังกานะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่นนี่ก็ผัดหมี่ ผัดมีมีเยอะหมดนะครับนะมีมี นอกจากนั้นก็จะมีพวก น้ำว่านชักมดลูกนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป็นน้ำหวานต่างๆน้ำมะขามป้อมเอ่ย นะครับ มีขายเยอะนะครับ แล้วก็มี มีมีมีอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็น วุ้นวุ้นว่านหางจระเข้นะครับเป็น ว่านหางจระเข้ มันเป็นสินค้าโอท็อปครับพี่น้อง เป็นเครื่องดื่มผสม ว่านหางจระเข้ กินองุ่นขาวเพิ่นว่าสามสิบห้าบาทครับ สามขวดร้อย ครับ จะมีอุครับ อุ อุไอคำเพิ่นว่า เป็นอุนะครับ แต่ละไหเลยนะครับ เป็นไหไผไหมันครับ นะครับ เป็นเหล้าอุเพิ่นว่า เนาะ อันนี้พี่น้องก็นี่เบิ่งอันนี้คือของดีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของข้าวครับ มีข้าวหอมมะลิ กับข้าวหอมมะลิ แล้วก็
พ่อเราหนูถามให้
อ่า ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวหอมมะลิแดงนะครับ อันนี้ มีข้าวหลากหลายนะครับนะ มีข้าวหอมมะลิแดง ข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แป๊บนึงลูก ข้าวหอมมะลิแดง นะ มีข้าวแบบหลายอย่าง นี่ อันนี้เอาของฝากก็ได้ โอ้ ค่าของฝาก หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเองครับ เอาฝากไผหักไผก็เข้าไปฝาก ครับ ข้าวเบญจรงค์ กินข้าวแซ่บๆอิ่มๆครับพี่น้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิ ใหม่ นี่ข้าวข้าวเบญจรงค์เพิ่น นะครับ เบญจรงค์ห้าสี ข้าวเบญจรงค์ ข้าวกขสี่สิบแปด เออกขสี่สิบแปดเป็นข้าวขาวครับพี่น้อง ข้าวขาว ข้าวหอมมะลิเมืองสุรินทร์ นี่เม็ดน้อยๆแนวนี้ครับ นี่หุงแซ่บ หุงแซ่บครับพี่น้อง